กิจกรรมทางทะเลอย่างหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมมากๆในช่วงนี้ก็คือแพดเดิลบอร์ดหรือที่บางคนเรียกสั้นๆนะครับว่าการพายซับคุณปริมเคยลองเล่นแพดเดิลบอร์ดไหมครับ
ค่ะ ยังไม่เคยลองค่ะ แต่ว่าเห็นในโซเชียลมีเดียเยอะเลย โดยเฉพาะอินฟลูเอนเซอร์นะคะ จะขึ้นไปยืนแล้วก็ทรงตัวใครทรงตัวได้นานที่สุดเนี่ย ถือว่า complete แล้วก็ถ่ายคลิปลงโซเชียลมีเดีย
ครับอย่างในต่างประเทศนะครับการเล่นแพดเดิลบอร์ดก็ได้รับความนิยมมากขึ้นเหมือนกันแต่ก็มีการออกมาเตือนนะครับว่าการเล่นแพดเดิลบอร์ดถ้าหากว่าเราพายออกห่างจากฝั่งมากเกินไปบางครั้งนะครับอาจจะพายกลับเข้ามาไม่ได้จนต้องมีการนะครับเรียกให้หน่วยกู้ภัยทางทะเลเข้าไปให้การช่วยเหลือติดตามได้จากรายงานครับ ทีมกู้ภัยทางทะเล อาร์ เอ็น แอล ไอ ของชายฝั่งในเวลส์สหราชอาณาจักรกำลังให้ความช่วยเหลือชายคนหนึ่งที่พายแพดเดิลบอร์ดออกห่างจากชายฝั่งมากเกินไปจนพายกลับเข้าฝั่งด้วยตัวเองไม่ได้ ซึ่งภารกิจแบบนี้เกิดบ่อยขึ้นในช่วงหลังๆที่แพดเดิลบอร์ดกลายมาเป็นกิจกรรมทางน้ำยอดนิยม โดยทีมกู้ภัยทางทะเลเปิดเผยว่านับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีภารกิจช่วยเหลือคนที่ติดอยู่บนแพดเดิลบอร์ดกลางทะเลเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กีฬาชนิดนี้เริ่มต้นเล่นได้ค่อนข้างง่ายแม้จะเป็นมือใหม่ก็สามารถทรงตัวและพายบอร์ดออกไปในทะเลได้ในทันทีโดยปกติคนเล่นจะไม่ไปไกลมากมักจะพายในน้ำทะเลที่มีความลึกแค่เอวหรือหัวเข่าเพื่อความปลอดภัย แต่หลายคนเมื่อเริ่มชำนาญแล้วมักจะพายออกห่างจากฝั่งมากขึ้นเรื่อยๆบางครั้งก็เจอกระแสคลื่นซัดพัดห่างออกจากฝั่งไกลยิ่งกว่าเดิมจนหาทางกลับเข้าฝั่งไม่ได้และต้องเรียกทีมกู้ภัยมาให้ความช่วยเหลือ
You can get blown out uh, offshore in an offshore wind in a heartbeat. Um, you know, the natural reaction is to maybe swim to safety or swim back to your loved ones on the beach, and that is absolutely not the right thing to do. It's stay with the kit. So even for guys, an experienced kayaker, you know, it's made him rethink.
You can go to a supermarket and you can pick up a stand-up paddleboard along with your groceries, and then you can get onto the water. We want people to enjoy the inland waterways and the coastal environment, but in a safe way.
แม้การเล่นแพดเดิลบอร์ดโดยรวมจะเป็นกิจกรรมที่ปลอดภัยแต่ก็ไม่ควรประมาท ผู้เล่นควรตรวจสอบความพร้อมของอุปกรณ์ว่าอยู่ในสภาพที่พร้อมจะออกทะเลหรือลงน้ำหรือไม่ ควรตรวจสอบสภาพอากาศโดยเฉพาะมือใหม่ ไม่ควรลงเล่นน้ำหากมีความเสี่ยงเรื่องอากาศแปรปรวนมีลมแรงกระแสน้ำแรงหรือคลื่นขนาดใหญ่ หากสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วควรรีบพายกลับเข้าฝั่ง และควรแต่งกายปกป้องผิวหนังจากแสงแดด เพราะแพดเดิลบอร์ดเป็นกิจกรรมกลางแจ้งที่ผู้เล่นต้องเจอแสงแดดแรงเป็นเวลานาน และที่สำคัญควรพกโทรศัพท์ติดตัวออกไปในทะเลด้วยเพื่อที่จะสามารถโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือได้ในกรณีฉุกเฉิน หน่วยกู้ภัยทางทะเล อาร์ เอ็น แอล ไอ หวังว่าทุกคนจะออกมาทำกิจกรรมทางทะเลกันอย่าง สนุกสนานและปลอดภัย
Turn around to the wind, guys.
และหวังว่าจำนวนคนที่โทรมาขอความช่วยเหลือจะลดน้อยลงในอนาคต
Probably gonna get a little bit wet going in, but we'll try and shield.